สำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมมือกับสำนักงานอุทยานการเรียนรู้ สำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้ TK Park จัดโครงการพัฒนาห้องสมุดมีชีวิตต้นแบบในโรงเรียน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ 55 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขึ้น ระหว่างวันที่ 7-11 มิถุนายน โดยเป็นการประชุมเชิงปฏิบัติการ มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาขยายแนวคิดแหล่งเรียนรู้ในรูปแบบอุทยานการเรียนรู้ หรือห้องสมุดมีชีวิตสู่โรงเรียน และเพื่อเป็นแบบอย่างและแนวทางในการพัฒนาห้องสมุดโรงเรียนเป็นห้องสมุดมีชีวิต โดยกระตุ้นให้โรงเรียนและชุมชน เห็นความสำคัญของห้องสมุดมีชีวิตในโรงเรียน ในการเป็นแหล่งเรียนรู้และปลูกฝังส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์สำหรับเด็กและเยาวชนไทย
จุดมุ่งหมายของสพฐเนี่ยเพื่อพัฒนาห้องสมุดโรงเรียนในสังกัด ให้เป็นตัวอย่างอย่างน้อยเนี่ยในหนึ่งจังหวัด เราจะมีตัวอย่างห้องสมุดที่ดีๆ แบบนี้หนึ่งโรงเรียนนะคะในปี 53 การประชุมในครั้งนี้ก็เราจัดตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 11 นะคะมิถุนายน 2553 การจัดประชุมเนี่ยวันแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการจุดประกาย ให้รุ่นที่ 3 เนี่ย เป็นการกระตุ้นต่อม ว่าเขาจะต้องมาทำภารกิจอะไร